สุดช็อกฉาวสะเทือนวงการ นักแสดงซีรีส์วายบิวจักรพันธ์ถูกแฉคบซ้อนทำร้ายร่างกายหญิง ทำเอาโลกโซเชียลเดือดติดเทรนด์กันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับแฮชแท็กบิวทำร้ายร่างกายผู้หญิง กับกรณีที่บิวจักรพันธ์นักแสดงซีรีส์วายที่โด่งดังมาจากบทหัวหน้าบอดี้การ์ดได้ถูกแฟนเก่าออกมาแฉพฤติกรรม ทั้งการทำร้ายร่างกายมาโดยตลอดระยะเวลา สอง ปี รวมถึงการคบซ้อน โดยมีหลักฐานทุกอย่าง และที่เธอต้องออกมาพูดก็เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีลูกผู้หญิง ซึ่งตอนนี้หลักฐานพยานได้ถูกนำเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายแล้ว โดยเนื้อหาใจความที่เธอออกมาชี้แจงก็มีดังนี้ค่ะ ต้องขอโทษทุกคน ขอโทษที่ทำให้ผิดหวัง และขอโทษที่ต้องออกมาพูดความจริง ทีแรกยอมที่จะหยุดทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะทำร้ายเขาไม่ลง แต่ตอนนี้มันเกินสิ่งที่จะรับไหว ตอนนี้คนรอบตัวที่ไม่เกี่ยวข้องโดนผลกระทบไปด้วย จำเป็นต้องออกมาเพื่อปกป้องตัวเองและคนรอบตัว เพื่อไม่ให้มีใครเข้าใจผิด หลักฐานและคำชี้แจงทั้งหมดเป็นเรื่องจริง ตอนนี้ได้พูดในความจริงไปหมดแล้ว ไม่ว่าสังคมจะตัดสินหรือลงโทษแบบไหนก็ยอมรับผลทั้งหมดที่จะตามมา ส่วนหลักฐานเส้นทางการเงินจะถูกเปิดเผยทั้งหมดที่ศาลว่ามีการโอนเข้าไปในบัญชีจริงๆ ทั้งนี้ก็ต้องปิดการเดินรายการอื่นๆ เพื่อไม่ให้ข้อมูลทางการเงินรั่วไหล ขอออกมาแถลงและจะพูดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย และวอนขอทุกคนอย่าลงที่คนรอบตัว แม้กระทั่งพี่ๆทางค่าย ทีมงาน นักแสดงคนอื่นๆ ที่เขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ไม่รู้เรื่องด้วย ไม่เกี่ยวข้องด้วย หากอยากตัดสินหรือประนามอะไรสิ่งใดก็ให้มาลงที่เรา พร้อมรับผลที่จะตามมา และขอให้ทุกคนให้เกียรติ แยกแยะกรณีออกจากทางค่ายต้นสังกัดโดยเด็ดขาด เพราะเป็นเรื่องส่วนบุคคล ขอบคุณที่รับฟัง ขอบคุณทุกคนจริงๆสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา และขอโทษที่ทำให้ผิดหวัง ขอโทษจริงๆ ทั้งนี้ค่ะ เรื่องราวดังกล่าวจะจริงเท็จมากน้อยแค่ไหน คงต้องรอให้เจ้าตัวและทางต้นสังกัดออกมาชี้แจงจะดีที่สุดค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ